สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับสู่วิดีโอรีวิวเกี่ยวกับ Diacard ที่ต่อสู้กับความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงเป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านทั่วโลกและอาจนำไปสู่โรคแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและไตวาย โชคดีที่มีหลายวิธีในการจัดการความดันโลหิตสูงรวมถึงการเปลี่ยนแปลงอาหารการออกกำลังกายเป็นประจำและการใช้ยาตามใบสั่งแพทย์อย่างไรก็ตามหลายๆคนยังคงประสบปัญหาในการควบคุมความดันโลหิตของตน นั่นเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจทำวิดีโอรีวิวนี้เพื่อแนะนำให้คุณรู้จักกับ Diacard ที่สามารถช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงได้อย่างเป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพ ฉันเป็นโรคความดันโลหิตสูงมาโดยตลอดและต้องทานยาตามใบสั่งแพทย์เป็นเวลาหลายปีเพื่อควบคุมความดันโลหิตของฉันอย่างไรก็ตามแม้จะใช้ยาแล้วฉันยังมีความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้ฉันกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน ตอนนั้นเองที่เพื่อนคนหนึ่งแนะนำ Diacard ให้ฉันซึ่งช่วยต่อสู้กับความดันโลหิตสูงฉันตัดสินใจลองใช้และหลังจากใช้งานไปไม่กี่สัปดาห์ฉันสังเกตเห็นว่าความดันโลหิตของฉันดีขึ้นมากฉันมีความดันโลหิตสูงน้อยลงและรู้สึกสงบและผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากใช้ Diacard อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนฉันตัดสินใจนัดกับแพทย์เพื่อดูว่าความดันโลหิตของฉันเป็นอย่างไร ตอนนั้นเองที่ฉันได้รับข่าวที่น่าเหลือเชื่อว่าความดันโลหิตของฉันควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แล้วและฉันไม่จำเป็นต้องทานยาตามที่กำหนดอีกต่อไป ฉันพอใจมากกับผลลัพธ์ที่ได้รับจาก Diacard และฉันแนะนำให้ทุกคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงให้ลองใช้มันเปลี่ยนชีวิตฉันให้ดีขึ้นและฉันแน่ใจว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นกัน ก่อนที่จะจบการรีวิววิดีโอนี้เราขอเตือนทุกคนว่า Diacard สามารถซื้อได้บนเว็บไซต์ทางการเท่านั้นน่าเสียดายที่มีสินค้าลอกเลียนแบบมากมายในตลาดที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้ดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณซื้อจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นเพื่อช่วยคุณฉันได้ทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในคำอธิบายด้านล่างเพื่อช่วยคุณ นี่คือวิดีโอรีวิวของฉันเกี่ยวกับ Diacard หากคุณได้ลองใช้ Diacard แล้วแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในความคิดเห็นด้านล่างเราต้องการทราบความคิดเห็นของคุณและทราบว่า Diacard ช่วยคุณควบคุมความดันโลหิตสูงได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนและครอบครัวของคุณที่อาจกำลังเผชิญกับปัญหาความดันโลหิตสูง